อ่า กราบนมัสการค่ะหลวงปู่
จ้าสาธุเจริญพร
นี่หลวงปู่มาจากไหนเลยคะ
เจริญพรมาจากลำปางเลย
อ๋อ
จากลำปางวัดโป่งชัยวัดโป่งชัยเนาะ
ค่ะนมัสการค่ะ ค่ะเข้ามาก่อนค่ะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยมน้องเหมียว อะไรลูก อะไรลูกโอ้ หลวงปู่มาเยี่ยมหลวงปู่มาเยี่ยม ปู่มาเยี่ยมเหมียวแล้ว ปู่มาเยี่ยมเหมียวแล้วปู่มาเยี่ยมเหมียวแล้ว อยู่หลวงปู่ไหม อยู่หลวงปู่ไหมไปอ๋อไปเหรอไป
อ่าตัวนี้เป็นอ่าเอดแมวค่ะหลวงปู่ต้องเลี้ยงแยก
อ๋อ
คือตอนที่หนูเจอนั่นเกือบตายแล้วค่ะเขาผอมผอมมาก
อืม จ้า อยู่กับหลวงปู่นะไปแล้วไปไปลูก ไปไปเหรอ ไป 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 ไปทางวัดดีกว่า ไปทางวัดโป่งชัยกันแล้ว เออ โอ้นี่เหมือนที่วัดเลยเนี่ยเหมือนกันเลย อ่าเหมือนพี่ชิดชัยเลย ชิดชัยอยู่วัดเลยชิดชัย ชิดชัยอ่า
มา
หมาก็มีแต่มีหมาด้วยมีน้องหมาด้วย
อ่าหลวงปู่ตัวที่เห่าคือหมาพิการค่ะ
อ๋อเราหมาพิการเหรอลูกโอ้เดี๋ยวไปเยี่ยมนะลูกเด้อเดี๋ยวไปหาลูกเด้อเดี๋ยวไปเยี่ยมเหมียวก่อน
ค่ะ
เยี่ยมน้องเหมียวก่อนเดี๋ยวเข้าไปหาเนาะ ตาไปไหนลูกข้างอ่าเอาตาไปไหนแล้วลูก ตาหายไปข้างหนึ่งแล้วอ่า
ค่ะ
โอ้ เออมาเยี่ยมขอให้ ขอให้หายป่วยแข็งแรงแข็งแรงนะ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงแล้ว ไม่หาลูกไปหาลูกมาเยี่ยมนะลูกนะหามาเยี่ยม มาเยี่ยมนะลูกนะ บ้านด้วยกันน้องเหมียวน้องหมาอยู่ด้วยกันเลยบ้านน้องเหมียวน่ารักจังเลยน้องเหมียว โอ้นี่ใครเนี่ยสวยจังเลยลูก ใครเนี่ย ใครเนี่ยใครเนี่ย
ตัวนี้ไม่ยอมไม่ยอมแล้วตัวนี้ไม่
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะ
ยอมแล้ว
ชื่ออะไรลูกสำลี สำลีคุยสำลีคุยไหว้คุยไหว้คุยสำลี กันกันเนาะ อยู่ที่นี่อยู่ดีนะไม่ไม่ไม่กัดกันเนาะ อ่าทางนี้ใครนอนเปรย์เนี่ยลูกใครนอน วันนี้เอา
ขาขาดค่ะหลวงปู่ข้างในอะขาขาด
ขา ขาหักขาเจ็บ
ขาขาดอ่า
ขาขาดโอ้
ค่ะ
ไม่ยอมลงไม่ยอมพันพันแข้งพัน
โอ้นี่เหมียว
เคออน
ขาแล้ว
วาสนาเหมือนจินจินตลาหลวงพ่อหลวงปู่เลยหลวงพ่อการมาตอนนี้พิการขาขาหลังเดินไม่ได้หรอกเนาะเดินไม่ได้ลูกเดินไม่ได้ลูกเนาะ เดินได้ไหมอุ้ย ไม่ได้นะ อืม ไม่ได้นะอ้าวเดินไม่ได้นะ ไม่ได้
อายเนาะ
ล้างมือกันล้างมือกัน ล้างมือหน่อยล้างมือหน่อย โอ้
ไม่อ้วน
โอ้ใครเอ่ยใครเอ่ยโอ้ยปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยลายสวยด้วย ลายสวยตัวใหญ่จังเลยลูกตัวใหญ่จังเลยเข้าบ้านเหรอนอนด้วยกันนอนด้วยกันนอนด้วยกัน โอ้เด็กดีจังเลยเนาะเด็กดีน่ารักจังเลย ดูพี่เหมียวมีบุญลูกน้องพี่เหมียวมีบุญ มีบุญ อยู่ที่บ้าน บุญมีหรือมีบุญ บ้านมีบุญ
บ้านมีบุญค่ะ
น้องมีบุญอยู่บ้านมีบุญ ลูกแม่วาแม่วามีลูกเยอะจังเลยแม่วามีลูกเยอะจัง มีลูกเยอะจังเลยเลี้ยงลูกได้เก่งมากเนาะ เลี้ยงได้เก่งกว่าหลวงปู่เลยหลวงปู่เลี้ยงแค่ หกสิบกว่าตัว เหมียวจากไปเป็นโรคตับจะป่วยจากไปแล้วยี่สิบกว่า อันนี้เหลือน้อยเดียว สามเกือบสี่สิบ โอ้ย เป็นน้ำตาแป๋วๆเลยน่าสงสารเนาะแต่น้องไม่ต้องรักน้องน้องน่ารัก ไม่สงสารไม่น่ารัก น้องไม่น่าสงสารน่ารักเนาะ แต่ถ้าไปเจอถนนข้างถนนทางนี้น่าสงสาร
อันนี้นี่มองขึ้นมามองเพื่อนมองมองตาม
น่าสงสาร ตอนนี้มีชีวิตสดใสแล้วนะลูกนะ
มองเพื่อนเหรอ
มีชีวิตสดใสแล้วได้มาอยู่บ้าน อยู่บ้านมีอาหารกินมีที่ปลอดภัยไม่ต้องหนีหลบหนีภัย ถ้าเหมียวที่อยู่แต่ป่าเห็นแล้วสงสารไม่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ถนนก็รถชนหมากัดบ้างคนตีคนไล่บ้างเนาะมันอยู่ที่บ้านมีสถานที่อยู่ปลอดภัยแล้วโอ้ยดีจังเลยจังลูก เนาะชาตินี้ได้มีความสุขแล้วนะ มีบุญมีบุญมีบุญสมชื่อแล้วมาอยู่บ้านมีบุญ ลูกแม่วาสมชื่อเลยขอให้อยู่ดีมีสุขลูกนะอยู่ดีมีสุขเด้อ
ลูกกลับกันนะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเอาเขาจะถอยมั้ง